ฮัลโหลครับ <coughs> สวัสดีครับอ่าก็เราก็เหลือ topic สุดท้ายอะเนาะนะครับที่จะติวด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอ่า inverse function นะครับ inverse inverse function functions นะครับ หรือมันจะมีอยู่ สอง แบบนะ in- inverse อีกตัวหนึ่งก็คือ inverse relation หรือว่า inverse ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ inverse ความสัมพันธ์นั้น มันก็จะเกี่ยวข้องกับ inverse ของ domain นะครับ inverse ของ domain กับเอ่อกับอีกอันหนึ่งก็คือกับ inverse ของ range นะครับอ่า inverse ของ range ซึ่งสัญลักษณ์ inverse function ก็คือ f แล้วก็ยกกำลัง fx ยกกำลังแบบนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็น inverse ของความสัมพันธ์ก็คือ r inverse นะครับ อ่ะ มันก็จะแบ่งออก แบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ อ่าอ่าแบบที่ หนึ่ง แบบที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าคู่อันดับหรือ orders นะครับ คู่อันดับ คู่อันดับนะครับ หรือ order order ก็มี x มี y เนาะนะครับ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้า r ของเราเท่ากันกับอ่าหนึ่ง a สอง b สาม c นะครับ ถ้า inverse ของความสัมพันธ์เนี่ยจงหา inverse ของความสัมพันธ์เนี่ยมันง่ายๆ คือการสลับระหว่าง ระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังหรือ x กับ y นะครับคือการสลับกันเนาะ เพราะฉะนั้น r inverse เราก็ตอบ r inverse เท่ากันกับเซตของเอ่อเซตของคู่อันดับ a หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ b สองแล้วก็ c สามแค่นี้เองนะครับ อันนี้ inverse ของความสัมพันธ์ ถ้าเป็นอ่า inverse ของ domain กับ range นะครับ ถ้าเป็น domain inverse นะครับ อันนี้ต้องเป็น r เนาะ อ่า อันนี้ก็ก็คืออะไร พอเราสลับแล้วเราก็เขียน a b c นะ อ่า inverse ของ range ก็คืออะไรเอ่ย อ่าหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ใช่ไหมครับ อันนี้คือลักษณะของ inverse ความสัมพันธ์ที่มันเป็นคู่อันดับนะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ เราจะมี topic ที่เขาเขียนว่า r dash นะครับ แบบนี้นะครับ r เออ r ยกกำลังลบหนึ่งแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่า inverse ก็คือการสลับระหว่างตัวหน้ากับตัวหลัง ถ้าเป็นเป็น order inverse ประเภทที่ สอง inverse inverse ที่เป็นแบบเงื่อนไข แบบที่สอง โจทย์ที่เป็นเงื่อนไขนะครับ โจทย์ที่เป็นเงื่อนไข โจทย์ที่เป็นเงื่อนไขนั้น ถ้ามันเป็น domain domain มันจะเท่ากันกับ inverse ของ range นะครับ และ และถ้าเป็น inverse อ่า range นะครับ range มันจะเท่ากันกับ inverse ของ domain นะครับ inverse ของ domain นั่นเองนะครับ ลักษณะของโจทย์ที่เป็นเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่น A เท่ากันกับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r โดยที่ y เท่ากันกับ สอง x ลบสาม ส่วนด้วย x บวกสี่ แบบนี้นะครับ จงหา จงหา อันนี้มันต้องเป็น r สิ ขอขอโทษทีนะ อันนี้ต้องเป็น r นะครับ จงหา inverse นี่ inverse นะครับ มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าใดนะครับ ถ้าเป็น inverse ของความสัมพันธ์หรือตัว r นั้น เบื้องต้นนั้นเราอ่าอ่าหลัก หลักการคิดนะครับ หลักการคิดให้สลับตำแหน่ง x เปลี่ยนเป็น y แล้วก็ y เปลี่ยนเป็น x นะครับ x เปลี่ยนเป็น y แล้ว y เปลี่ยนเป็น x แล้วอืมแล้วจัดให้ y อยู่โดดๆนะครับ แล้วจัดให้ y อยู่โดดๆนะครับ หรือจัด y ในรูป x นะครับนั่นเองอ่ะเรามาดูด้วยกันนะครับ ถ้ามันเป็นโจทย์ในลักษณะนี้เราก็บอกว่าจาก จากเอาเอาคำอันเป็นตัวสุดท้ายเลยนะ ตัวนี้มันเป็น pattern เฉยๆ มันไม่มีอะไร จาก y เท่ากันกับ สอง x ลบสาม ส่วนด้วย x บวกสี่นะครับอ่า inverse ของความสัมพันธ์ก็เป็นก็เป็นอะไรเอ่ยสลับสลับ x เป็น y สลับ y เป็น x x เท่ากันกับเอ่อ สอง y ลบสาม ส่วนด้วย y บวกสี่โอเคไหมครับ ต่อจากนั้นให้เราทำแบบไหนครับ ต่อจากนั้นให้เราจัด y อยู่โดดๆ โอเคไหมเอ่ย จัด y อยู่โดดๆตามมา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขออนุญาตแต่งหน้า แต่งหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ อืมทีนี้เรามาจัด y อยู่โดดๆนะครับ จัด y อยู่โดดๆมันก็จะได้ เอาจากตรงนี้นะ เราก็จะได้เอาย้าย x มาคูณกับ y ย้าย y มาคูณกับ x อ่าก็จะได้ x บวกสี่เท่ากันกับ สอง วาย ลบสามนะครับ แล้วก็กระจาย x เข้าไปใช่ไหมกระจาย x เข้าไป ก็จะได้ x y บวกด้วย สี่ x เท่ากันกับ สอง วาย ลบสาม เอา y มาคู่กันกับ y เพราะเราเตรียมแล้วเอา x สวนกันมานะครับ เราจึงได้ x y ลบ สอง วาย เท่ากันกับลบสามลบ สี่ x ใช่ไหมครับ แล้วก็ดึง y ตัวร่วมออกมานะครับ เราก็จะได้ดึงออกมาเลยนะนะครับ ดึงออกมาเราก็จะได้อะไรเอ่ย ดึงออกมาแบบนี้ เราก็จะได้ y วงเล็บ x ลบสองเท่ากันกับลบสามลบ สี่ x นะครับ ก็เลยได้ y เท่ากันกับลบสามลบ สี่ x ส่วนด้วย x ลบสองนะครับ พอเราจัดแบบนี้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็ตอบเลยตอบเป็น pattern ได้แล้ว เพราะฉะนั้น r inverse สรุปว่า r inverse เท่ากันกับ pattern ของมันก็คือวงเล็บปีกา x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r ใช่ไหมครับ แล้วก็โดยที่ y เท่ากันกับลบสามลบ สี่ x ส่วนด้วย x ลบสองแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า r inverse โอเคไหมครับ นี่เรียกว่า r inverse นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้โอเคนะครับ อันนี้เขาก็สรุปก็คือมันก็จะมีจริงๆแล้วมันมีสามแบบมีกราฟด้วยแต่กราฟอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เน้นมากนักนะครับ ก็เลยไปอยู่สองแบบก็คือคู่อันดับคู่อันดับนี้ง่ายมาก สลับเป็นตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ อย่างเช่น R เป็น หนึ่ง เอ สอง บี สาม ซี R inverse ก็คืออ่าสลับ A เอ หนึ่ง บี สอง แล้วก็ C สาม แบบนี้นะครับ Domain inverse ก็คือตัวหน้าใช่ไหม A B C Range inverse ก็คือตัวหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม เมื่อเราสลับไปแล้ว แต่มันจะยากตรงที่ตอนที่สองนี่แหละนะครับ แบบที่สองก็คือถ้าเป็น R จากเออสมมุติว่า R เอ่อเป็นสมา x y เป็นสมาชิกของจำนวนจริงคูณจำนวนจริง เมื่อ y เท่ากันกับ สอง x ลบสาม ส่วน x บวกสี่ หลักการคิดนะครับให้ เบื้องต้นตอนแรกให้เราสลับ x เปลี่ยนเป็น y y เปลี่ยนเป็น x ก่อนนะครับ แล้วจัด y อยู่โดดๆ หรือจัดอยู่ในรูปเราก็จัดไปจัดมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ r inverse แบบนี้ตามมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ inverse ตามความสัมพันธ์ โอเค ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามครูได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยอังเปาจะสามารถสอบได้ โอเคไหมครับเนาะก็ <coughs> กลับไปทบทวนดูนะครับ และเนื้อหาก็น่าจะครอบคลุมหมด แต่ว่าความยากง่ายก็คือขึ้นอยู่กับโรงเรียนว่าออกความยากง่ายมากขนาดไหน วันนี้ก็สวัสดีครับ